นิทานชาดกเรื่อง โจรสอนช้าง ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเวฬุวัน เมืองราชคฤห์ ทรงปรารภพระเทวทัตผู้ทุศีล ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นอำมาตย์ของพระเจ้าพรหมทัตในเมืองพาราณสี มีช้างมงคลเชือกหนึ่งนามว่ามหิลามุข เป็นช้างมีศีลมีอาจาระมารยาทงาม ไม่เบียดเบียนใครๆ ต่อมาในคืนหนึ่ง พวกโจรได้ไปปรึกษาวางแผนการปล้นที่ใกล้โรงช้างนั้น คุยกันว่าจะทำลายอุโมงค์อย่างไร จะลักสิ่งของอย่างไร ฆ่าเจ้าของแล้วจึงลักขโมย โจรต้องเป็นคนกักขะ หยาบช้า ป่าเถื่อน เป็นต้น พวกโจรได้ปรึกษากันเช่นนี้หลายคืน ช้างได้ฟังทุกคืนเข้าใจว่า พวกโจรสอนให้ตนเป็นผู้กักขฬะหยาบช้า ป่าเถื่อน เช้าตรู่วันหนึ่งจึงเอางวงจับคนเลี้ยงช้างฟาดพื้นดินให้ตายไปหลายคน พวกทหารได้กราบทูลเหตุนั้นแด่พระราชา พระองค์ทรงรับสั่งให้อำมาตย์เข้าเฝ้า และให้ไปตรวจดูช้างว่าเป็นเพราะเหตุไร อำมาตย์ไปตรวจดูแล้ว พบว่าช้างปกติดีไม่เป็นโรคอะไร จึงคิดว่าเหตุที่ช้างดุร้ายอาจได้รับฟังคำของใครๆในที่ไม่ไกล จึงถามคนเลี้ยงช้างว่า พวกท่านพบเห็นอะไรผิดสังเกตหรือไม่ พวกคนเลี้ยงช้างแจ้งให้ทราบว่า เห็นพวกโจรมาปรึกษากันใกล้โรงช้างหลายคืนแล้วล่ะครับท่าน อำมาตย์จึงไปกราบทูลพระราชาว่า ช้างมหิลามุขเป็นปกติดี เหตุที่ช้างดุร้ายเป็นเพราะได้รับฟังคำของพวกโจรพะยะค่ะ ต่อแต่นี้ให้นิมนต์พระผู้มีศีลมากล่าวถึงศีล และอาจาระมารยาทอันงาม ในที่ใกล้โรงช้างนั้น ช้างก็จะเลิกดุร้ายพะยะค่ะ พระราชารับสั่งให้กระทำเช่นนั้น ผ่านไป2-3 วันเท่านั้น ช้างมหิลามุขก็กลับมาเป็นช้างที่มีศีลธรรมปกติเหมือนเดิม พระราชาทราบความนี้แล้วจึงตรัสว่า พญาช้างชื่อมหิลามุขได้เที่ยวทำร้ายคน เพราะได้ฟังคำของพวกโจรมาก่อน พญามงคลหัตถีได้ตั้งอยู่ในคุณธรรมทั้งปวง ก็เพราะได้ฟังคำของนักบวชผู้สำรวมดีแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนจะดีหรือเลว สิ่งแวดล้อมมีความสำคัญเป็นอย่างมาก